ก็เป็นบทบาทใหม่นะคะ ที่จากที่เคยเป็นพิธีกรอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ก็แบบว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งค่ะ ซึ่งก็รู้สึกท้าทายดีเหมือนกัน ไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่ายกับการเป็นผู้ประกาศข่าว
แอบตื่นเต้นเล็กน้อยไหมครับ
ตื่นเต้นเยอะเลยล่ะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็เคยอยากทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ แต่รู้สึกว่ามันยากอะ แล้วรู้สึกว่าเราในวุฒิภาวะไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเรียนผู้ประกาศเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ค่ะ แต่ว่าต้องซ้อม ต้องซ้อมเยอะขึ้น ก็รู้สึกเหมือนกับว่าตอนที่กำลังสอบผู้ประกาศ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องบอก ก็ต้องบอก ต้องขอ แรกๆก็แอบก่อนนะ <laughs> แรกๆก็แอบมาซ้อม เพราะไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาก็แบบว่าโห ทีมงาน professional มืออาชีพมีคุณภาพมากมากเลย แป๊บหนึ่งลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ยังต้องครอบครัวเป็นหลัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากทำ แต่ว่าก็เนี่ยต้องหนีบติดมาตอนเวิร์กช็อปบ้าง อะไรบ้าง เอาไปส่งโรงเรียนก่อนแล้วค่อยมาบ้าง อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งทีมงานก็เข้าใจ
น้ำปลา
ก็โชคดี
น้ำปลา
จริงๆทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยก็ ก็ช่วยได้ค่ะ มันก็เป็นประสบการณ์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ การอ่าน การดูสคริปต์ การละเอียดกับตัวอักษร หรือว่าการใช้เสียง การ คือทุกอย่างที่เราทำมาในวงการเนี่ย จริงๆมันก็เป็นศาสตร์เดียวกัน แต่ว่าก็ต้องเอามาพลิก เอามาพลิกแล้วก็จัดวางให้เหมาะสมกับ เอ่อ สิ่งที่ต้องการนำเสนอ ก็ไม่ได้อ่านทุกวันนะนะคะ อันนี้ก็จริงๆ จริงๆเริ่มลองเชิงดูก็อาทิตย์ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันพุธลองดูตอนเย็นนะคะ ก็ไม่น่าจะกระทบกระเทือนครอบครัวมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก็แบ่งเวลาได้อยู่
แบ่งก็ยังแบ่งอยู่ค่ะ อย่างเวลาทำงานนี่ก็เอาเขามาดูด้วย ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ของลูกไปประมาณนั้นนะคะ
พี่เดียคิดถึงงานละครบ้างไหมครับ
ก็คิดถึงนะ แต่ด้วยเวลาแล้วเนี่ยค่ะ มันมีแบบว่าเล่นแบบวันสองวันไหมอะ <laughs> เล่นแบบแป๊บๆวันสองวัน เออ ถ้าอย่างนั้นโอเค อยากอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องแบบ สี่ห้าวันต่ออาทิตย์นี่เดี๋ยวก็ไม่ไหว คิดว่าจะมีปัญหาครอบครัว <laughs> แต่ถ้าแป๊บๆแบบวันสองวัน เออเออโอเคนะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ